ถ้าจะพูดถึงการจัดการศึกษาเรื่องระบบขนส่งทางรางแล้วล่ะก็
ต้องถามเรา เพราะเราทำจริง เรียนจริง ไม่ได้ทำแค่เล่นหรือเพียงตามกระแสไปเท่านั้น
แต่เราเรียนมาเพื่อพัฒนาชุมชนของเรา บ้านของเรา และประเทศของเรา
พวกเราเรียนที่วิทยาลัยการอาชีพบ้านไผ่
เรื่องระบบขนส่งทางราง และรถไฟความเร็วสูงที่การรถไฟหมู่ฮั่นประเทศจีน
ส่วนพวกเราเรียนเรื่องระบบอนัตสัญญาณและการควบคุมรถไฟที่การรถไฟฉงชิ่ง
ตรงตอนบันทึกน่ะมันมีมันเห็น แต่ทีนี้มันจะออกตรงหม่องใดนี่
เกี่ยวข้องกับคอม
เห็นมาต้องออก แม่ก็ได้ยินข่าวอยู่เดะว่าวิทยาลัยบ้านไผ่เพิ่นเปิดสอนเรื่องรถไฟ ทางอำเภอเพิ่นก็กำลังสร้างทางรถไฟอยู่ แม่ก็ว่าสิให้ลูกไปเรียนอยู่หม้องนั้นล่ะ จบมาก็สิได้มีงานทำ เฮ็ดงานอยู่ใกล้บ้านเรา
ขอนแก่นคิดว่าอนาคตน่าจะเป็นศูนย์กลางนะครับของการศึกษานะครับของระบบรางได้ โดยเฉพาะวันนี้วิทยาลัยการอาชีพบ้านไผ่ได้เริ่มแล้วในการทำการศึกษาเรื่องระบบราง
เชื่อใจ มั่นใจ พวกเรา วิทยาลัยการอาชีพบ้านไผ่